ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ เปิดโฉม 5 แข้งต่างแดน ทีมชาติไทยซีเกม โดยการนี้มาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมนำทัพทีมช้างศึกลุยศึกฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนาม โดยมีเป้าหมายคือต้องคว้าเหรียญทองให้จงได้สถานเดียวเท่านั้น โดยงานนี้เปิดโฉม 5 แข้งต่างแดนทีมชาติไทยซีเกมจาก 50 รายชื่อมาโน่ โพกิ้งนั้นจะเลือกใคร เริ่มจากคนที่ 1 โจทันเข็มดี กองหลังโอเดนเซ่บีเคจากทางลีกเดนมาร์ก คนที่ 2 เบนจามินเจมส์เดวิส กองกลางออกฟอร์ดยูไนเต็ดจากทางลีกอังกฤษ คนที่ 3 เป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วกองกลาง AD ยูเนียนอาดาเวจากทางลีกสเปน คนที่ 4 จะเป็นชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชกองกลางจากเอสโซริลเปเรยาลีกโปรตุเกส และคนที่ 5 ก็จะเป็นอาชิตพลคีรีลมกองหน้าจากทาง FC อัลส์บวกลีกเยอรมัน ซึ่งรายชื่อดังกล่าวนี้ทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะได้ส่งรายชื่อไว้แล้วจำนวน 50 รายชื่อ และไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ก่อนที่ทางบดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย จะประกาศแต่งตั้งมาโน่โพกิ้งขึ้นเป็นกุนซือคุมทัพลุยศึกซีเกมแทนในครั้งนี้ คิดว่ามาโน่โพกิ้งจะเลือกใครแข่งต่างแดนใน 20 รายชื่อคนสุดท้ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ไปเดาใจมาโน่กันดีกว่าว่าเขาจะเลือกใครกันบ้าง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับศึกฟุตบอล AFC Champions League 2022 โซนตะวันออกรอบแบ่งกลุ่มจะมีลงสนาม 3 คู่วันนี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง Eleven Sport โดยกันที่ทางโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะประเดิมเกมแรกเอเชียครั้งแรกในรอบ 7 ปีนำทัพฮองอันเจไลพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตทีมโกอุ้มธีรทรทีมแกร่งจากทางญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้นะผมทีมตัวแทนจากทางประเทศไทยเชียงรายยูไนเต็ดประเดิมเดทเกมแรกกลุ่ม J พบคิชชี SC ทีมแกร่งจากฮ่องกง โดยกันนี้ก็จะเป็นวันนี้กลุ่ม H เวลา 18 นาฬิกาฮองอันเจไลเวียดนามพบกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 21 นาฬิกาชูบุคุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้พบซิดนีย์ FC จากทางออสเตรเลีย ส่วนกลุ่ม J ก็จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาคิชชี SC ฮ่องกงพบกับทางเชียงรายยูไนเต็ดจากทางไทยแลนด์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ZN ตีข่าวใหญ่เวียดนามสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เทียบกับทางทีมชาติไทย โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามไซส์นิวรายงานข่าวบอกว่าทีมชาติเวียดนามสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เทียบเท่าไทยแลนด์หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามภายใต้ผู้นำทัพของโค้ชปาร์คฮังซอสร้างปรากฏการณ์สะเทือนเอเชียพาทีมบุกไปเอาแต้มบนถิ่นไซตามะสเตเดียมเสมอทีมชาติญี่ปุ่นทำให้ลูกทีมของโค้ชปาร์คจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่จบรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยคะแนน 4 แต้มเท่ากับที่ไทยทำเอาไว้เมื่อ 21 ปีที่แล้วหลังจาก 10 แมตช์ในรอบคัดเลือกรอบ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 โค้ชปาร์คพาทีมชาติเวียดนามชนะ 1 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 8 นัด โดย4แต้มก็คือตัวเลขที่ช่วยทีมเวียดนามทำผลงานดีที่สุดเท่ากับทางทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรอบคัดเลือกรอบ 2 ของฟุตบอลโลกปี 2002 ประเทศไทยยังได้รับแต้มนะฮะ 4 แต้มจาก 8 นัด คือเสมอ 4 แพ้ไป 4 พวกเขาอยู่ในกลุ่ม A กับทีมซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน บาห์เรน และก็อิรัก ในขณะนั้นเอเชียนเวิลด์คัพรอบคัดเลือกมี 2 รอบ ไทยยังผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2018 อีกครั้ง ตอนนั้นโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำได้เพียงแค่ 2 แต้มจาก 10 นัดเท่านั้นและรอบคัดเลือกรอบที่ 3 พวกเขาต้องพบกับทีมจากญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลีย และก็ทาง UAE สุดท้ายตบมาด้วยกับทางอิรัก นอกจากนี้ทีมเวียดนามยังเป็นทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีมแรกที่ชนะรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช้างศึกชุดใหญ่เตรียมดวลตำนานกันโช โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งเตรียมรับมือกับแข้งตำนานกันโชเซราตรีซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม C ร่วมสายกับทางอุซเบกิสถาน มัลดีฟ และก็ศรีลังกา ซึ่งมาโน่ โพกิ้งจะต้องนำทัพช้างศึกประเดิมเกมแรกในวันที่ 8 มิถุนายนพบกับทางทีมชาติมัลดีฟซึ่งทีมชาติมัลดีฟชุดนี้ไม่ธรรมดานำทัพมาโดยทีมชาติมัลดีฟนำทัพมาโดยฟรานเชสโก โมเรโลกุนซือวัย 52 ปี อดีตแข้งทีมชาติอิตาลีและตำนานแห่งกันโชเซลาตรีที่ผ่านการเล่นกับทางสโมสรกายารีโรม่าและก็อินเตอร์มิลานและก็นาโปลีซึ่งเขาคนนี้เพิ่งตกลงสัญญาคุมทีมชาติมันดีฟด้วยระยะเวลา 2 ปีพร้อมกับประเดิมเกมแรกพามันดีฟถล่มบังกลาเทศไป 2-0 โดยวันที่ 8 มิถุนายนนี้มาโน่ โพกิ้งประเดิมเกมแรกดวลตำนานกันโชเซลาตรีฟรานเชสโก โมเรโลอย่างแน่นอน นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันและก็อย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 99% เวียดนามฟันธงทีมใหม่เหงียนกงไห่ โดยสื่อยักษ์ใหญ่เวียดนามรายงานข่าวไปที่ทางเดียวกันนะฮะว่าทีมใหม่ของเหงียนกงไฮแข้งซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามนั้นใกล้มาถึงแล้วโดยการนี้จะย้ายไปร่วมทีมสโมสรน็องส์ทีมในชั้นนำในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นจะมีการประกาศเปิดตัวเหงียนกงไฮอย่างเป็นทางการเตรียมจับตาความท้าทายครั้งใหม่ในต่างแดนของเหงียนกงไฮคนนี้ได้เลยครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้จริงแท้แน่นอนขนาดไหนต้องไปรอลุ้นกันต่อไปอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาโกโตะปลื้มบีจีคว้าแต้มแรกธีรศิลป์ชวนเชียร์ติดขอบสนามนะ โดยมาโกโตะเทกุระมุริกุนซือใหญ่เดรับบิดบีจีปทุมพอใจที่ประเดิมแต้มแรกในศึก AFC Champions League 2022 ได้สำเร็จเชื่อผลงานทีมจากนี้ไปจะดีขึ้นอย่างแน่นอนขณะที่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเผยเกมบอลถ้วยเอเชียยิ่งใหญ่อยู่เสมอสำหรับตนเองและเชื่อว่านี่คือความใฝ่ฝันของนักเตะเอเชียทุกคน โดยมาโกโตะเทกุระมุริกุนซือใหญ่เดรับบิดบีจีปทุมและก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดานักเตะของทีมออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนัดแรกของกลุ่ม G ศึก AFC Champions League 2022 กลุ่ม G ที่สนามปทุมธานีสเตเดียมเสมอกับทางเมลเบิร์นซิตี้ 1-1 มาว่าครึ่งแรกนั้นดูเหมือนว่านักเตะเรานั้นจะล้างจากเกมที่เล่นต่อเนื่องทำให้คุมจังหวะการเล่นไม่ค่อยได้แต่สุดท้ายแล้วเรานั้นสามารถตามตีเสมอและเก็บแต้มแรกได้ในการแข่งขันแสงเห็นบอกว่าเรานั้นมีดีพอส่วนครึ่งหลังผมพยายามบอกวิธีกระตุ้นลูกทีมให้มีความผ่อนคลายและทุกคนทำได้ดีขึ้นกล้าเล่นมากขึ้นการได้1แต้มนัดนี้ผมดีใจและก็พอใจกับความมุ่งมั่นของทุกคนนะ ส่วนด้านมุ้ยธีรศิลป์แดงดากล่าวว่าการได้เล่น AFC Champions League เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอสำหรับผมนับตั้งแต่ที่เคยเล่นกับทางเมืองทองมาแล้วเราจะได้เจอกับนักเตะที่เก่งทีมที่แข็งแกร่งมันเป็นรายการใหญ่ที่นักเตะเอเชียทุกคนมีความใฝ่ฝันและต้องการจะลงเล่นอยู่แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้เล่นและก็ยิงประตูได้อีกด้วยดีใจเป็นอย่างมากเลยครับขอมอบประตูนี้ให้กับแฟนบอล BG ปทุมทุกคนเกมหน้าและเกมต่อไปจะให้แฟนบอลเข้ามาชมในสนามเพื่อส่งเสียงเชียร์ทุกคนให้ทีมกันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนกันนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทาง BG ปทุมจะลงแข่งขันในศึก AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นัดที่ 2 พบกับทางชุนนำดราก้อนวันจันทร์ที่ 18 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาที่สนามปทุมธานีสเตเดียมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มีอะไรก็บอกลุงมาในวินสั่งลดปรับพื้นสนามซ้อมบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยเนวินชิดชอบโพสต์บอกว่ามีอะไรให้บอกลุงมาเลยนะ สั่งปรับพื้นที่สนามซ้อมบุรีรัมย์ซิตี้โดยด่วน หลังจากมีดราม่าของบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์ที่ปรึกษาประธานสโมสรลีโอเชียงรายจวกสนามซ้อมของบุรีรัมย์มาว่าค่อนข้างจะแย่นะ และอาจทำให้นักเตะบาดเจ็บได้ ล่าสุดลุงเนวินชิดชอบสั่งปรับพื้นสนามแล้ว พร้อมโพสต์มีอะไรให้มาบอกลุง เจ้าหน้าที่ดูแลสนามปรับพื้นหญ้าสนามซ้อมของสนามบุรีรัมย์ซิตี้เพื่อให้นักฟุตบอลทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน AFC Champions League ได้ซ้อมตามแผน และมีสมาธิในการฝึกซ้อม การแข่งขันอย่างเต็มที่ เราคนบุรีรัมย์พร้อมเป็นเจ้าภาพที่ดี ให้การดูแลและให้กำลังใจนักกีฬา และเจ้าหน้าที่ทีมทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านมีสมาธิกับเกม สิ่งใดไม่สะดวกติดขัดตรงไหน แจ้งได้ที่ลงในเวนได้เลย และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 โดยใช้ผู้ปกครองฟุตบอลไทยครับ